เกิดปัญหาไฟดับทั่วประเทศที่บังกลาเทศค่ะ ชาวบังกลาเทศในกรุงธากาต้องอาศัยไฟฉายและไฟจากแสงเทียนท่ามกลางความมืดมิด หลังจากระบบส่งกำลังไฟในพื้นที่ทางตะวันออก เกิดเหตุขัดข้องทำให้ไฟดับทั่วประเทศ ส่งผลให้ประชาชนมากกว่าร้อยละแปดสิบของทั้งประเทศ หรืออย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน ไม่มีไฟฟ้าใช้ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น ก่อนที่จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ เจ้าหน้าที่ระบุว่ายังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนสาเหตุที่แน่ชัด แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากเหตุขัดข้องทางเทคนิค บังกลาเทศเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เผชิญวิกฤตด้านพลังงานครั้งใหญ่ เพราะค่าพลังงานที่สูงขึ้นจากวิกฤตสงครามในยูเครน ส่งผลให้รัฐบาลประกาศดับไฟเป็นครั้งคราวเพื่อประหยัดพลังงาน แต่สาเหตุไฟดับจากเหตุขัดข้องนี้มีไม่บ่อยนักนะคะ ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ ในครั้งนั้นประชาชนประมาณร้อยละเจ็ดสิบไม่มีไฟฟ้าใช้นานถึง สิบ ชั่วโมง อีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกส่งจดหมายถึง Twitter โดยระบุว่าได้ตัดสินใจจะซื้อกิจการ Twitter อีกครั้งตามข้อตกลงเดิมในราคาที่เคยเสนอไปตอนแรก หลังจากก่อนหน้านี้ได้ออกมาระบุว่าจะยกเลิกข้อตกลงดังกล่าว จนเป็นเหตุให้เกิดการฟ้องร้อง เนื้อหาในจดหมายฉบับนี้ทนายความของมัสก์ระบุว่ามัสก์ตั้งใจที่จะดำเนินธุรกรรมนี้ให้เสร็จสิ้น และขอให้ยุติการดำเนินคดีทางกฎหมาย ขณะที่โฆษกของ Twitter เปิดเผยว่าทางบริษัทยอมรับข้อเสนอตามข้อตกลงในราคาหุ้นละ ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ ตามที่ตกลงกันไว้เมื่อเดือนเมษายน